ทีนี้ฟุตบอลโลกล่ะฟุตบอลโลกโควต้ามันเพิ่มมากขึ้นเป็น แปดทีมครึ่งแล้วเราก็เพิ่งผิดหวังเมื่อปีที่แล้วอีกสามปีกว่าสี่ปี ยัง มีไฟที่จะเล่นไหม
อืม ก็ต้องดูว่าเราอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สมควรที่จะติดหรือเปล่า ถ้า เป็นชนาธิปแล้วต้องติดทีมชาติทุกครั้งผมว่ามันก็ไม่ใช่ก็อยากสร้างมาตรฐานให้กับ คนใหม่เลย คือ มันไม่เกี่ยวกับว่าใครจะชื่อเสียงเป็นยังไงดีกว่า แต่ถ้ายังเล่นไหวยังมีคุณสมบัติที่โค้ชต้องการ ยังมีฟอร์มการเล่นที่ดี พวกเขาเหล่านั้นที่มีชื่อหรือว่าไม่มีชื่อก็สมควรที่จะติดครับ แล้วก็ผมก็ตอบไม่ได้ว่าอีกสี่ปีข้างหน้าจะเป็นไงมันก็มันเป็นอนาคตอะเนาะพี่ปูผมก็แค่อยากจะทำวันนี้ให้มันดีที่สุดมีฟอร์มการเล่นของตัวเองให้มันดีที่สุดในในในทุกๆการเล่นนะครับ
คุณไม่มีวันที่จะใช้ชื่อเสียงบารมีของชนาธิปว่ามันควรจะได้ต่อเวลาไปฟุตบอลโลกอีกครั้งไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ไม่ครับคือ ผมว่าฟุตบอลมันสำหรับผมเวลามันเริ่มน้อยลง ในทุกๆวันที่ทำงานตอนนี้คือทำไงก็ได้ให้ทีมชนะทำไงก็ได้ให้เรามีผลงานที่ดีนั่นนั่นคือเป้าหมายนะตอนนี้อะไรเงี้ยอยากอยากทำแบบนั้นให้ดีแล้วก็ เอ่อที่ผ่านมามันก็มันเป็นอดีตเนาะคนไป search ก็เจอชนาธิปชนาธิปอะไรเงี้ยมันมันเป็นอดีตไปแล้ว
อ่า